สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเช็คอินกันค่ะ ไปกันเลย ยังไม่เปิดนะคะ ค่ะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องมาดูเกตที่เราจะต้องไปนะคะ ก็จะมีหน้าจอข้างบนนี้เลยค่ะ ว่าไปที่เกต A เกต B เกต C เกต D หรือว่าเกต E F G นะคะ เนี่ยก็จะเจอตรงนี้นะคะ พอตรวจพาสปอร์ตเสร็จนะคะ ก็จะเป็นกวนเกษียณสมุทรนี่ค่ะ พอมาถึงที่นั่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเจอหมอนผ้าห่มนะคะ แล้วก็หูฟังที่เขาให้ค่ะ ก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เป็นสายการบิน Qatar นะคะ นี่เลย ที่นั่งนั่งสบายอยู่นะคะ นี่ค่ะ ได้สองหน้าต่างเลยนะคะ นั่งสบายมากยืดขาได้เยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหมอนนะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ เป็นรองหัวของเราค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอนะคะ ยี่สิบสอง เอ ที่นั่งของเรานะคะ ติดหน้าต่าง ตรงนี้พื้นที่ขายืดได้เยอะเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหูฟังค่ะ แล้วก็ Travel with Confidence เป็นพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ พวก ยาสีฟัน ถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในนี้นะคะ Qatar เขาก็จะให้มาด้วย ดีมากเลยค่ะทุกคน ชอบมากนะคะ นี่เลย นี่ก็หูฟังเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะคะ ระหว่างเดินทางนะคะ เราก็จะเดินทาง เจ็ด ชั่วโมงเลยนะคะ บนเครื่องนี้นะคะ ไปต่อเครื่องที่โดฮา นี่ก็จะเป็นผ้าห่มค่ะ ผ้าห่มสะดวกสบาย เอาไว้ห่มกันหนาวนะคะ นี่ก็จะมีหมอนชอบมาก สายการบิน Qatar ให้หมอนด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศในเครื่องนะคะ ง่วงนะคะทุกคน เครื่อง take off ก็ประมาณตีสองครึ่งนะคะ ก็จะเตรียมตัวนอนค่ะ ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ แอร์เอาอาหารมาเสิร์ฟให้นะคะ จะเป็น อ่า เหมือน snack อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือ wrap ไก่นะคะทุกคน กำลังอุ่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลองกัดชิมดูนะ โอ้ อร่อยมาก ชอบมากค่ะ ผ่านไปสามชั่วโมงนะคะ แอร์เอาอาหารมาเสิร์ฟค่ะ เป็นเมนูหลักนะคะ วันนี้เราจะเลือกเป็น อ่า น่าจะเป็นออมเล็ตนะคะ ออมเล็ตกับ sausage ก็คือไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะมี potato ข้างในด้วยนะคะ นี่ มีหลายอย่างให้เลือกเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ รสชาติค่อนข้างดีอยู่นะคะ แต่เรากินไม่ค่อยหมดค่ะ เพราะว่ามันยังอิ่มอยู่เลยนะคะ กินแรปไก่ไปนี่ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตมีบลูเบอรี่อยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็กินไม่หมดเหมือนกันค่ะ กินได้แค่นิดเดียว สภาพคนตื่นนอนนะคะ หัวก็จะฟูๆนะคะ อันนี้เราก็จะพามาเปิดดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็อันแรกก็จะเป็น ที่ปิดตานะคะนี่ค่ะ ที่ปิดตาไว้ปิดตาเวลานอน แบบใครที่ไม่ชอบ ให้มีแสงมารบกวนนะคะ ก็ปิดตานอนได้นะคะตัวนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ถุงเท้านะคะ จะเป็นถุงเท้า เราก็ใส่บนเครื่องเลยค่ะ ถุงเท้าตัวนี้นะคะ เพราะว่าขี้เกียจใส่รองเท้าเวลาเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็จะใส่ถุงเท้าตัวนี้นะคะ เอาไว้ใช้นะคะ นี่ต่อไปก็จะเป็น อ่า ที่อุดหูค่ะทุกคน นี่ ป้องกันเสียงรบกวนนะคะ เผื่อนอนไม่หลับก็ใช้ตัวนี้ได้ที่อุดหูนะคะ แล้วก็นี่เลย จะเป็นแปรงสีฟันกับยาสีฟันนะคะ ที่เขาให้มาดีมากๆเลยค่ะทุกคน ชอบมากนะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ข้างในถุง Travel with Confidence นะคะ ต่อไปเราก็จะพามาดูในห้องน้ำนะคะ บนเครื่องนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ อ่างล้างมือ นะคะ ที่ทิ้งขยะนะคะ ทิชชู่นะคะ กระดาษชำระนะคะ อืม นี่ค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นที่กดชักโครกนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
قيمتها تساوي أو تزيد عن خمسين ألف ريال قطري أو ما يعادلها من العملات الأجنبية. تنبيه: عدم الإقرار معرضك للمساءلة القانونية. نعتقد لكم رحلة سعيدة. Dear travelers, upon entering or leaving the state, you must fill the declaration form if you are in possession of any of the following: currency, bearer negotiable instruments, precious metals, precious stones.
เราก็มาถึงสนามบินฮามัดแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นเจ้าหมีตัวยักษ์นะคะ เป็นแลนด์มาร์คนะคะ ไปยัง gate ต่างๆนะคะ สังเกตได้จากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะต้องเช็คกระเป๋าก่อนเข้ามาข้างในก่อนนะคะ ถึงจะเข้ามาใน gate ได้นะคะ ต้องตรวจกระเป๋าอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ก็จะมาเจอ เต้าหมีนี่นะคะ <laughs> แล้วก็มาเช็ค อ่าเช็คบอร์ดนะคะ ว่าเราจะไป gate ไหน ต้องมารอเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สนามบินใหญ่มากค่ะทุกคน ดูค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เราก็มายืนรอนะคะ ถ่ายรูปคู่กับเจ้าหมียักษ์นะคะ แลนด์มาร์คของสนามบินฮามัดเลยนะคะ นี่ค่ะ คนเยอะมาก บรรยากาศนะคะทุกคน ตรงนี้เราก็มารอดูนะคะ gate ที่เราจะไปนะคะ ตรงหน้าจอนี้ค่ะ Flight Information นะคะ เราก็จะต้องรอนะคะ เพราะว่า gate ของเรายังไม่เปิดนะคะ พอเรารู้ gate ที่เราจะไปแล้วนะคะ เราจะต้องไป gate C นะคะ ไป gate C C ยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็จะเดินไปทางนี้นะคะ ตามป้ายข้างบนเลยนะคะ ทุกคนเวลาเดินทางเราก็มองป้ายอย่างเดียวเลยนะคะ ว่าชี้ไปทางไหนก็เดินไปทางนั้นได้เลย สะดวกสบายมากค่ะ สนามบินที่นี่เขาค่อนข้างใหญ่นะคะ gate C ที่เราจะไปนะคะ ก็จะขึ้นบันไดเลื่อนนั่งรถไฟนะคะ ที่นี่เขาจะมีรถไฟนะคะ ค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะไปโดยรถไฟค่ะทุกคน รถไฟจะอยู่ชั้นสองนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาได้เลยนะคะ รีบเดินไปเลย หาที่นั่งค่ะทุกคน หาที่นั่ง ทางไหนดี ทางนี้นะคะ
الرجاء
มองหาที่นั่งนะคะทุกคน
الأبواب ستغلق.
ได้ที่นั่งแล้วค่ะ ก็นั่งนะคะ สักพักเดี๋ยว รถไฟก็จะ
Please hold onto the handrail. The train is departing from Northland Station.
พาเราไปยัง gate ของเราค่ะ นี่เลย
الرجاء.
Please hold onto the handrail at all times for your own safety.
تمسك بمقابض اليد في كل الأحوال لضمان سلامتك.
มาถึง gate C แล้วนะคะ ที่เราจะเดินทางไปนะคะ เขาจะมีบอร์ดให้เราดูตลอดเลยนะคะ ว่า flight เราอ่ะจะบินไปยัง gate ตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ ดู flight ที่เราบินได้เลยนะคะ gate C ที่เราจะไปนะคะ จะมาเจอสถานที่ธรรมชาติตรงนี้นะคะ ดูค่ะ สวยมากค่ะทุกคน เป็นต้นไม้นะคะ เหมือนสวนสาธารณะอยู่ข้างในเลยนะคะ มีน้ำตกด้วยนะคะ สวยมาก
สวยมาก ข้างล่างก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ ส่วนของเราเกตก็จะเดินตรงไปทางโน้นค่ะ เดินตรงไปเลย ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติ สนุก อืม มีน้ำตกด้วยนะคะ เหมือนเสียงน้ำตก
ถึง gate แล้วนะคะ ซี ยี่สิบสี่ นะคะ รอขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้ก็ boarding แล้วค่ะ ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ ก็จะมีหมอนให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ เหมือนเดิมเลย เดินทางอีก เจ็ด ชั่วโมงนะคะทุกคน จากโดฮาไปออสโลนะคะ นี่ก็จะเป็น Travel with Confidence ให้เหมือนเดิมค่ะ นี่จะเป็น แพคเกจจิ้งของเขานะคะ อืม ก็หูฟังให้เช่นกันค่ะ เหมือนกันหมดนะคะ แต่ลำนี้จะเป็นไม่ใช่โบอิ้งนะคะ อันนี้ที่นั่งของเราค่ะ สิบเก้า เค ใกล้หน้าต่างเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อืม เครื่องนี้จะเป็นนี่ค่ะ บี เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ นะคะ นี่จะเป็นคู่มือการนั่งเครื่องนะคะ การป้องกันเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นเครื่องมามันจะเป็น safe อ่า safety นะคะ เหมือนให้เราอ่านนะคะ เนี่ยค่ะ การใช้ประตูทางออกฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกซิเจนนะคะ เขาก็จะมีบอกหมดนะคะบรรยากาศบนเครื่องนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็น เอ่อ หน้าจอนะคะ สกรีน จะเป็น เอ่อ เครื่องใหม่นะคะ เนี่ย ก็จะเป็น Entertainment Movie ที วี เพลงนะคะ เนี่ย เราสามารถเลือกได้หลายอย่างเลยนะคะ จะเป็น ฮอลลีวูด เราก็เลือกได้หมดเลย มีหนังค่อนข้างเยอะนะคะ เครื่องนี้ หนังใหม่เยอะมากเลยค่ะ อวตารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหมดเลยนะคะ ที่เข้ามาใหม่ เยอะมากค่ะ เลือกดูได้เลยนะคะ นั่งไปสักพักแอร์ก็เอาอาหารมาเสิร์ฟให้นะคะ นี่ค่ะ ดูหนังไปด้วย กินไปด้วยนะคะ วันนี้เราเลือกเป็น อ่า เนื้อนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นลาซานญ่านะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน นี่นะ มาเช็คอินใหม่นะคะ โอ้ย ต้องมารับกระเป๋าแล้วก็เช็คอินใหม่ ก็มาดูเวลานะคะ เวลาที่เครื่องออกประมาณ สี่โมง อืม หนึ่งสองสาม เช็คกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดู gate ซี หก นะคะ ก็มาที่ gate C นะคะ Shit. อ้าว อ้าวมาจากสนามบินแล้วนะคะ อืม ดูหน้านะคะ จะเดินทางประมาณชั่วหนึ่งวันนะคะ almost one day.
Beautiful
ใน
view.
Hell.
Wow. Looking good. I I heard uh, people talk about you too.
ถึงนอร์เวย์แล้วนะคะ ทุกคนเดินทางเหนื่อยมากเลยค่ะ เดินทางยาวนานมากประมาณหนึ่งวันนะคะ เต็มๆค่ะ เปลี่ยนเครื่อง <coughs> กรุงเทพมาโดฮา แล้วก็โดฮามาออสโลนะคะ ออสโลมาที่เมืองที่เราอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขอลาไปกับบรรยากาศที่นอร์เวย์นะคะ ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ มีฝนตกอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ